Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนเลยครับ ก่อนหน้านี้ทอม ฮอลแลนด์ครับบอกว่าเขาเนี่ยเคยเสนอโซนี่ให้ทำหนังต้นกำเนิดของเจมส์ บอนด์และมีความหวังว่าเขาเนี่ยจะได้รับบทนั้นด้วยตัวเอง แต่มันกลับล้มเหลวทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำครับ กับเหตุผลที่ว่ามันไม่สมเหตุสมผลบางประการครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่ามันไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ เขาเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเจมส์ บอนด์นะครับ แล้วก็เคยคิดว่ามันน่าจะตื่นเต้นมาก ๆ ที่ได้เห็นประวัติความเป็นมาของเจมส์ บอนด์เพราะถ้าเราจะไม่บอกว่ามันเป็นหนังเจมส์ บอนด์จนกว่าจะถึงตอนจบ แล้วเวลาโปรโมทหนังล่ะ มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ ถ้ามันจะไม่พูดถึงเจมส์ บอนด์เลย แม้ว่าทอม ฮอลแลนด์จะไม่ได้เป็นสายลับมาดเนียบที่เขาหวังเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยอาจจะได้ไปต่อในฐานะนักล่าสมบัติในหนังภาคต่อ Uncharted แทนครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยหนังทำเงินได้ดีเลยทีเดียว แล้วโซนี่เนี่ยก็เรียกภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าแฟรนไชส์ใหม่ของพวกเขาเลยครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับ วี ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
Movie Shake.